ไปดูทางฝั่งของเพื่อไทยบ้าง เมื่อวานนี้เพื่อไทยนะคะเขาก็ ไปลงพื้นที่ที่สาทรนะคะก็บอกว่ามีประชาชนในเขตสาทรก็บ่นอุบเลยว่ามีความเดือดร้อนในเรื่องของค่าครองชีพนะคะ คนที่ลงพื้นที่ไปนะคะก็คือคุณจุฑาพรเกียรติราธรลงพื้นที่สาทร นะคะเพราะว่าเป็นว่าที่ผู้สมัครสสกทมเขตบางรักสาทรแล้วก็ปทุมวันแล้วก็เป็นโฆษกของคณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยด้วย เมื่อวานนี้ก็ไปเขตสาทรพร้อมกับคุณพิชัยนฤทธพันธ์รองประธานยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยด้านเศรษฐกิจนะคะบอกว่านี่คนส่วนใหญ่ที่เขตสาทรเนี่ยนะเขาก็บอกว่าโอ้เดือดร้อนมากเลยนะคะหลายเรื่องนะค่าไฟที่สูงแล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นอีกค่ะน้ำมันแก๊สหุงต้มที่สูงมากค่าครองชีพที่แพงมากราคาสินค้าที่ขึ้นอย่างมากก็อยากให้มีการแก้ไขโดยด่วนเพราะว่าถ้าไปดูตอนนี้นะราคาน้ำมันตลาดโลกเนี่ยลดลงมาเท่ากับราคาก่อนที่จะมีสงครามรัสเซียยูเครนแล้วนะแต่ว่าราคาน้ำมันดีเซลในไทยยังสูงมากอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลดราคาหน่อยและจากการตรวจสอบก็พบว่ามีการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเนี่ยถึงลิตรละ4บาท40 สตางค์ซึ่งก็น่าจะเก็บลดลงมาได้แล้วนะเพื่อทำให้ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยลดลงก็จะช่วยภาระของประชาชนแล้วก็ลดเงินเฟ้อลงได้แล้วเห็นบอกว่าเพื่อไทยเขาไปคุยมาเนี่ยนะคะส่วนใหญ่คนถูกใจเรื่องค่าแรงวันละ600 บาทมากขนาดผู้ประกอบการเองเขาก็ยังรับได้เลยแต่ว่าคำถามก็คือประเทศไทยเนี่ยจะไปหาธุรกิจที่ทำรายได้จะจ้างงานขนาดนั้นได้ยังไงตรงนี้แหละเป็นการบ้านสำหรับรัฐบาลใหม่ที่จะทำให้สำเร็จซึ่งทางเพื่อไทยเขาก็มีแผนงานเอาไว้พร้อมแล้วนะคะและอีกเรื่องที่เขาบอกว่าบ่นกันเยอะเหมือนกันในเขตสาทรเนี่ยนะก็คือ ปัญหาการเก็บภาษีของรัฐบาลค่ะทั้งภาษีที่ดินและทรัพย์สินภาษีของการขายหุ้นภาษีความหวานและภาษีความเค็มซึ่งโดยหลักการแล้วเนี่ยในภาวะที่เศรษฐกิจย่ำแย่รัฐบาลควรจะลดภาษีมากกว่าที่จะเก็บเพิ่มและรัฐบาลควรรอจนกว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวแล้วค่อยเก็บตอนนั้นน่ะประชาชนน่าจะยินดีและพร้อมจะจ่ายภาษีเพิ่มมากกว่าค่ะอันนี้เอาแบบย่อๆนะคะ
เดี๋ยวก็รอดูครับเพราะว่ารอบที่แล้ว 33 ที่นั่งในกทมเพื่อไทยเขาก็ได้มาเกือบ1 ใน 3 แต่พื้นที่ตรงนี้อาจจะไม่ใช่พื้นที่ที่เพื่อไทยเรียกว่ามาแรงนักแต่ก็เป็นพื้นที่เศรษฐกิจของกรุงเทพจริงๆอย่างที่บอกไปครับว่าสิ่งที่เพื่อไทยกลัวที่สุดก็คือนะครับแพ้เป็นพระชนะแล้วยังได้เป็นฝ่ายค้านอีกเพราะเขามาอันดับหนึ่งแน่นอนแต่หลายคนบอกนับแล้วถ้าสุดท้ายไม่เกิน180นี่เสี่ยงถ้าเกิน180ถึง200แต่อยู่ระหว่าง200ถึง220ก็ต้องรอดูพรรคที่มาอันดับ2ว่าเป็นพรรคไหนเท่าไหร่แต่ถ้าจะเอา
ค่ะ
safe safe เกิน220เนี่ย safe แน่นอนแม้ว่าจะไม่ landslide ถ้า landslide ไม่ต้องพูดถึงรัฐบาลพรรคเดียวได้
ค่ะ เพราะว่าอะไรวะคุณผู้ชมคะเพราะว่าอย่าลืมว่ามีพรรคสวด้วย <laughs> ขออนุญาตเรียกเป็นพรรคสวเพื่อให้เห็นภาพรวมเข้าใจง่ายๆว่าเหมือนมีอยู่แล้วอ่ะ250 เสียงใช่ไหมในสภาเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูด้วยว่าจะผสมกันยังไงนะคะเพื่อให้การยกมือโหวตนายกเนี่ยมันเกิน376 เสียงนะคะ